สวัสดีครับพวกบผมเหมือนเดิมครับผม Jchi นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามช้างครับกับปุ๊กโอเคนะครับตอนนี้
กำลังจะ warm up lap แล้วเนี่ย
เราเปิดคลิปช้านะครับเดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันเลยนะครับตอนเรามาถึงแล้ว เดี๋ยวไปดูกันตอนนี้โจอี้99กำลังจะ sighting lap นะครับ
โคราชออกที่หนึ่งครับผม
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการแข่งขันนะครับ แล้วก็การผมจะลงไปใน pit start จะพาไปดูอะไรสวยๆงามๆ ปุ๊ก
สองรุ่นแข่งรวมกัน
มึงว่านักแข่งคนไหนขาวที่สุดวะ
ผมว่าน่าจะเป็นนักแข่งค่ายเขียวนี่แหละเนี่ยแหละไอ้ค่ายแดงไม่ค่อยเท่าไรหรอกค่ายเขียวนี่ขาวเหลือเกินเนี่ย ดูนมดูนม
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ให้ นู่นนู่นนู่นไหนดูค่ายแดง
ค่ายแดง
เดี๋ยวไปดูของดีดีดีกว่า เราดูของดีดีดีกว่า
เราไปดูนักแข่งกันเถอะปะเราไปดูนักแข่งเราไปดูนักแข่ง
สนุกครับรุ่นนี้
แข่งดูนักแข่ง
โอ้โหครับดู ทีมงานที่เราครับ
ดูนักแข่งดีดีนี่น่ารักนี่ไงรู้จักนักแข่งดีดี
รถลัมเบอร์โฟที่วันครับคุณพิภพแซ่ยิ้มครับโอ้โห
นี่เหรอ
คุณมาเอา airtime ก่อนใครเข้าเลยครับพี่บูล
นักแข่งแม่งน่ารัก
ดูเสื้อแบบ
ไปเชียร์ ไปดูเดี๋ยวพาไปดูไปเชียร์
สองตัวนะครับผม
ทีมงานเราครับโจอี้พลัง 99แดดแบบโคตรแรง ตอนนี้ออกโคนะอาจจะเข้าถึงยากหน่อยเพราะทีมงานเยอะมาก ดูดิดู
อ๋อใช่ตอนที่ช่วง
นี่คือซุปเปอร์สตาร์เลยนะ พลัง 99ของเรา เข้าไม่ถึงนักแข่งเหรอปุ๊ก
นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่มึง เข้าไม่ถึงมานักแข่งแบบ
เดี๋ยวพาเข้าเดี๋ยวพาเข้า ถ้างั้นเราก็เข้าพิตตี้ก็ได้
เราไม่น่าจะเข้าถึงนักแข่งนะ เข้าถึงนักแข่งนี่พี่กุ๊ก
ฮะ
ทำไงเข้าถึงนักแข่ง
โอ้ยคนดังเนาะที่นี่แหละเดี๋ยวรอให้เขาถ่ายรูปให้ก่อนแล้วเราค่อยไป
ออกโพด้วยเนาะ
ออกที่หนึ่งไง
ออกที่หนึ่งแล้ว ดูดิ นักแข่งหน่อยวันนี้ รู้สึกยังไงครับ ร้อน สุดยอด
ดี
ครับ
ใจเย็นก่อน
สู้สุดๆเลยครับ อะไรคือสุดๆคือร้อนหรือสู้ ทั้งร้อนทั้งสู้ครับ โอเคเอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเรา อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนแข่งขันให้ดูนะครับเดี๋ยวผมสรุปผลการแข่งขันให้ดูตอนท้ายคลิปเลยแล้วกันว่าตัวเองเขาจะจบที่อะไรเพราะว่าร้อนมากๆนะครับ บรรยากาศการเชียร์ใน pit นะครับนี่ก็คือเป็นบรรยากาศเราก็สามารถดูเขาเรียกว่า live streaming ผ่านหน้าจอตรงนู้นได้แล้วก็ มี real time บอกเวลาได้ เราก็จะดูทั้งสองอย่างก็คือดูแบบข้างใน เพราะว่าโค้งท้ายสนามเราอาจจะมองไม่เห็นอาจจะต้องวิ่งมาเช็ค replay อะไรตรงนี้ครับถ้าเกิดแบบเหตุอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆแล้วก็เวลาเราจะไปดูกันตรงนู้น นั่นคือจอเวลา ในทีมงานเขาก็กำลังเคร่งเครียดกัน เดี๋ยวออกสตาร์ทเสร็จเดี๋ยวผมพาไปดู แต่อาจจะดูได้แค่โค้งที่หนึ่ง เพราะว่ายืนอยู่ตรงโค้งหนึ่ง โค้งอื่นไปไม่ได้นะครับ นี่ยังเป็นผู้นำอยู่นะครับ อยู่กันที่โค้ง 12
เบรกลึกเลยครับ สามสามสามครับลึกจริงๆครับ
อุ้ยบานยังอยู่ยังอยู่ บานแล้วครับ ตอนนี้ตัวยังเป็นผู้นำอยู่ ดูไม่ทันทุกคน คือตอนนี้แบบรถแบบเขียนไวๆมากทุกคนแล้วผมก็ร้อนมากเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปดูแต่ผมตัดไปเลยแล้วก็สรุปผลให้ว่าใครเป็นผู้ชนะในรุ่น SB3 นะครับ Let's go แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นโจอี้น้องผมเอง ที่หนึ่งโจอี้ที่หนึ่งครับผมสวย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 เก่งมากน้อง มาแล้ว ที่หนึ่งครับการนี้ก็สรุปผลการแข่งขันครับโจอี้ได้ที่หนึ่งครับผมจากรุ่นนี้รุ่นยังขี้เยี่ยวแตกเลยเฮ้ยที่หนึ่งต้องมาช้าๆหน่อยดิ ก่อนที่หนึ่งเนาะ
ที่หนึ่งครับ
เออที่หนึ่งต้องมาช้าหน่อยสุดยอดบอลเราได้ที่สองครับผม สุดยอดสุดยอด
แท้ของแท้ทำได้ทำได้ทำได้ ได้ทำได้ทำได้ สนามแรกสุดยอด
ยอดสุดยอด
แล้วก็สูสีกันสลับไปสลับมาตลอดนะครับแต่อย่างน้อยวันนี้เราได้ผลที่หนึ่งเลยอยากขอบคุณใครบ้างครับพี่ครับ ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ทางยามาฮ่าเลยขอบคุณไปยัง เรื่องของซุปเปอร์ไบค์คัน SB3 ครับกับคนนี้นะครับหมายเลข333หมายเลข2เลยนะครับจากคนนี้ไปบ้างดีกว่าจากโพเดียมครั้งแรกของคุณครับ